ในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตนำทุกท่านนะครับเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับที่จะร่วมแสดงความยินดีกับฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่ อี ซี เป็นหัวเรือหลักในการกระตุ้นระบบการศึกษาให้เข้ากับสถานการณ์และตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรมในปัจจุบันและ วางแผนการขับเคลื่อนการศึกษาสู่ตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรมในอนาคตผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลเชิดชูบุคคลทรงคุณค่าทางการศึกษาในพื้นที่ อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผู้ที่ได้รับมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในเขตพื้นที่ อี ซี ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทั้งหมด สองท่าน ท่านที่หนึ่งได้แก่
รางวัลเชิดชูบุคคลดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอรทัย โยธินรุ่งเรือง สุดสงวน สตรีเหล็กเลือดน้ำเค็ม คนเมืองชล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ หรือวิทยาลัยเทคนิคไทยออสเตรีย เป็นผู้บริหารการศึกษาที่ทุ่มเทใส่ใจในการฟื้นฟู พัฒนา และรื้อสร้างวิทยาลัยสู่ความก้าวหน้าใหม่ ด้วยวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และการแสวงทุกโอกาสที่จะยกระดับคุณภาพกำลังคน การศึกษาเพื่อเด็กนักเรียนอาชีวะไทย การย้ายมาบริหารวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมครั้งสำคัญ ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง ในการพาวิทยาลัยก้าวจากโลกเก่า สู่โลกใบใหม่ ที่เริ่มตั้งแต่การปรับฐานความคิดพัฒนาบุคลากรในองค์กร และสร้างวิสัยทัศน์ความเข้าใจใหม่ร่วมกัน ล้วนเป็นบททดสอบที่ต้องอาศัยทั้งทักษะและฝีมือการบริหารของดรอรทัยอย่างแท้จริง แต่เพียงไม่นานหลังจากเข้ารับตำแหน่ง การบริหารของดรอรทัยได้พลิกโฉมวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบให้เฉิดฉายขึ้นอย่างโปร่งใส ทันสมัย และก้าวทันโลกใหม่ ความมีวินัยของครูและนักเรียนปรากฏเด่นชัด ความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ชื่อของวิทยาลัยได้รับความเชื่อถือจากสังคมในวงกว้าง ภาพสะท้อนของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบที่โลกรับรู้ ภายใต้การนำของท่าน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เป็นสถาบันอาชีวศึกษาต้นแบบในพื้นที่ อี อี ซี ที่สามารถตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้อย่างแท้จริง ด้วยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบในยุคของดรอรทัยก้าวขึ้นเป็นแกนนำในการบริหารกำลังคน ด้านเมคคาทรอนิกส์ของสถาบันอาชีวศึกษา เป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านเมคคาทรอนิกส์และยานยนต์ไฟฟ้า อี วี และเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านอากาศยาน อี อี ซี Aviation รวมทั้งเป็นต้นแบบความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลกจากยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น จีน และไทยกว่า หนึ่งร้อย แห่ง การพัฒนาบุคลากรด้านอากาศยาน ได้ร่วมมือใกล้ชิดกับการบินไทย และบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนอากาศยานจากสหรัฐอเมริกา การดำเนินงานที่ยึดแนวทางสัตหีบโมเดล และ EEC โมเดล ในการผลิตบุคลากรตามความต้องการของตลาดแรงงาน ปัจจุบันสร้างระบบทวิภาคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นักเรียนทุกคนจบแล้วมีงานทำทันที มีรายได้สูง ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับสถาบันอาชีวศึกษาในประเทศไทย ด้วยผลงานอันโดดเด่นและความมุ่งมั่นเสมอมา สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่องเชิดชู ให้ดรอรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวน เป็นบุคลากรดีเด่นและทรงคุณค่า แห่งรางวัล EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับขอแสดงความยินดีกับดรอรทัยโยธินสุขสงวนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับและในโอกาสถัดไปครับผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรจุฬาสุขมานพครับเลขาธิการสกพอครับประธานในพิธีเป็นผู้มอบเกียรติบัตรครับขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับ และในโอกาสนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดรอรทัยโยธินรุ่งเรืองสุขสงวนครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเป็นผู้รับเกียรติบัตรครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ครับขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับที่ได้รับรางวัลเชิด เชิดชูบุคคลดีเด่นทางการศึกษานะครับในเขตพื้นที่ อี ซี นะครับ และรางวัลต่อไปครับรางวัลที่สองรางวัลเชิดชูบุคคลดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในเขตพื้นที่ อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่
รางวัลเชิดชูบุคคลดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทัศพันธ์ สุวรรณทัศน์ คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิศวกรและผู้บริหาร ผู้สร้างกำลังคนและสร้างการศึกษายุคใหม่ ในแบบ EEC Model ที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท มีวิสัยทัศน์ที่โดดเด่น เป็นนวัตกรผู้สร้างการเรียนรู้แบบไม่หยุดยั้ง อาจารย์มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนากำลังคนตั้งแต่เริ่มต้น สร้างเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตลอดมา ด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องการยกระดับการศึกษา และพัฒนาเทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ ให้สอดคล้องเท่าทันกับโลกอุตสาหกรรมยุคใหม่ ผ่านการทำงานที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมกว่า ห้าสิบ แห่ง เพื่อร่วมกันยกระดับเทคโนโลยี และด้วยศักยภาพของอาจารย์ ผู้เป็นนักนวัตกรท่านนี้ที่โดดเด่นด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์ ลงมือทำจริง ทั้งหมดนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ด้วยการผลิตบุคลากรคุณภาพ เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมมากกว่า สองพัน คน ในช่วงที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีวันนี้ต้องเรียนรู้พึ่งพาภาคอุตสาหกรรมและต่อยอด มาปรับสร้างกำลังคนของเราให้มีคุณภาพ ความเชื่อถือที่เราได้รับเกิดจากงานคุณภาพที่เราทุ่มเท บุคลากรที่ไปจากเราเป็นบุคลากรที่ภาคอุตสาหกรรมรอรับทุกคน ทั้งหมดเกิดจากการทำงานบนเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคที่รุมเร้า พร้อมทั้งใช้กระบวนการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นระบบ เกิดเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้อย่างต่อเนื่อง ในมิติของการบริหาร อาจารย์ทัศพันธ์มิได้พึ่งเพียงความรู้ความสามารถ แต่ขับเคลื่อนงานด้วยความรัก ความใส่ใจ และการตื่นรู้ตลอดเวลา ผลักดันให้ทุกคนในองค์กร ร่วมมือกันสร้างงาน สร้างคน และสร้างสถาบันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ผ่านการปรับสร้างกำลังคน และการศึกษายุคใหม่ ให้เกิดผลลัพธ์ตามวิสัยทัศน์ที่ชัดคมอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นเช่นนี้เอง อาจารย์จึงได้รับความไว้วางใจ จากอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลก ทั้งจากยุโรป ญี่ปุ่น และจีน ที่เลือกประเทศไทยเป็นฐานลงทุน ให้ร่วมถ่ายทอดเทคโนโลยี และองค์ความรู้จากบริษัทระดับโลก สู่สถาบันการศึกษาในประเทศ เพื่อยกระดับบุคลากรรุ่นใหม่ ที่พร้อมรองรับอุตสาหกรรมอนาคตของชาติอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่น วิสัยทัศน์ และผลงานที่เป็นรูปธรรม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่อง เชิดชู ให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทัศพันธ์ สุวรรณทัศน์ เป็นบุคลากรดีเด่นและทรงคุณค่า EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศพันธ์สุวรรณทัศน์นะครับคณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับในโอกาสนี้ครับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านดรจุฬาสุขมานพครับเลขาธิการสกพอประธานในพิธีบนเวทีเพื่อมอบเกียรติบัตรครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศพันธ์สุวรรณทัศน์ครับคณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกรับมอบเกียรติบัตรครับ ครับในโอกาสนี้ครับผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรอรทัยครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบบันทึกภาพร่วมกันครับ ครับกับพระคุณท่านดรจุฬาสุขมานพนะครับประธานในพิธีผู้มอบเกียรติบัตรในวันนี้ครับและก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูบุคคลดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในพื้นที่ อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองท่านครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบและท่านคณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมมทรตะวันออกครับ ในโอกาสต่อไปครับ ร่วมแสดงความยินดีกับสถาบันและหน่วยงานที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นเลิศเฉพาะด้าน เป็นกลไกสำคัญของ อี ซี ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลเชิดชูสถาบันและหน่วยงานดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในเขต อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
รางวัลเชิดชูสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์ ศูนย์ เอ็น เมค เอ็น เมค ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักวิชาวิศวกรรมและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทัศพันธ์ สุวรรณทัศน์ คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน ศูนย์ เอ็น เมค ได้แสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์อย่างโดดเด่น พัฒนากำลังคนและการศึกษา ผ่านการสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง จากความเชี่ยวชาญและการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ภายใต้พันธสัญญาร่วมยกระดับประเทศกับ อี อี ซี ศูนย์ เอ็น เมค จึงเป็นต้นแบบการพัฒนาบุคลากรตามแนวทาง อี อี ซี Model ทั้ง Type A และ Type B ได้ผลิตกำลังคนมาแล้วกว่า สามพัน คน และกำลังร่วมสร้างบุคลากรตามแบบ Type C ที่ อี อี ซี ริเริ่มขึ้นล่าสุด ความโดดเด่นของศูนย์ไม่เพียงอยู่ที่ความเชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้ แต่ยังอยู่ที่การประสานความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งอุตสาหกรรมไทย และผู้ลงทุนจากทั่วโลก ทำให้ เอ็น เมค เป็นแหล่งผลิตกำลังคนยุคใหม่ ทักษะสูง ให้กับอุตสาหกรรมกว่า ห้าสิบ แห่ง ได้รับคำชื่นชมอย่างต่อเนื่อง นักศึกษาทุกคนมีหลักประกันงานทำตั้งแต่ปีแรก พร้อมกับมีรายได้สูง ได้ทำงานในบริษัทชั้นนำ นี่คืออีกมิติหนึ่งของความสำเร็จของศูนย์ เอ็น เมค นอกจากนั้น ศูนย์ เอ็น เมค ยังเป็นที่พึ่งของภาคอุตสาหกรรม ที่มุ่งยกระดับปรับฐานการผลิต จากเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำในงานด้านเมคคาทรอนิกส์จากเยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น จีน ล่าสุดมีความร่วมมือยกระดับการผลิตบุคลากรขั้นสูงกับสถาบันระดับโลกอย่างเฉิงไห่ Institution of Technology อีกด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดทั้งหมดในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ทางศูนย์แห่งนี้ได้ประสานสร้างขึ้นนี้ ช่วยระดับปรับสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนับหมื่นล้าน ศูนย์ เอ็น เมค ขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ นวัตกรรม และพัฒนากำลังคนคุณภาพสูง เป็นพลังแห่งความร่วมมือ และพลังแห่งการยกระดับเศรษฐกิจยุคใหม่ของประเทศ จากวันนี้สู่อนาคตอย่างแท้จริง สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่อง เชิดชูให้ ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์ เอ็น เมค เป็นสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา อี อี ซี MDD Awards ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด
ครับขอแสดงความยินดีกับศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านแมคคาทรอนิกส์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกครับผมขออนุญาตใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานครับท่านดรจุฬาสุขมานพครับเป็นผู้มอบเกียรติบัตรบนเวทีครับและขออนุญาต ตัวแทนจากศูนย์เครือข่ายความร่วมมือด้านแมคคาทรอนิกส์นะครับสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมมทรตะวันออกเป็นผู้รับเกียรติบัตรครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านดรจุฬาสุขมานพครับประธานในพิธีครับและก็ขอแสดงความยินดีกับศูนย์เอเมกในวันนี้ครับ ต่อไปครับสถาบันและหน่วยงานที่ได้รับมอบเกียรติบัตร เชิดชูสถาบันและหน่วยงานดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในเขตพื้นที่ อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันที่สองได้แก่
รางวัลเชิดชูสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เป็นสถาบันอาชีวะชั้นนำที่สำคัญต่อการพัฒนากำลังคนของประเทศไทย ปัจจุบัน ดรพีรพงษ์พันธ์โสดา เป็นผู้อำนวยการ และมีศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านระบบราง หรือศูนย์ เอ็น เรล เป็นต้นแบบความร่วมมือระหว่างอาชีวศึกษากับภาคอุตสาหกรรม และสถาบันต่างประเทศ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ยกระดับปรับสร้างการจัดการศึกษา และพัฒนากำลังคนระดับอาชีวะยุคใหม่ ขึ้นตามแบบ อี อี ซี Model ทั้งวิทยาลัย ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ผ่านการระดมความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมสาขาต่างๆ กว่า ยี่สิบ แห่งใน สิบ สาขาวิชา อาทิ กลุ่มยานยนต์สมัยใหม่ Mechatronics Digital Electronics กลุ่มระบบราง เป็นต้น การยกระดับปรับฐานการศึกษาทั้งหมดมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้ได้ระบบการศึกษาที่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และได้บุคลากรที่มีสมรรถนะที่ตอบโจทย์การลงทุนยุคใหม่ ปัจจุบันมีความร่วมมือกับอุตสาหกรรมกว่า เจ็ดสิบ แห่ง เรียกว่าเป็นระบบทวิภาคีทั้งวิทยาลัย มีการผลิตบุคลากรสาขาต่างๆ ปีละกว่า สองพัน คน การจัดตั้งศูนย์ เอ็น เรล ที่วิทยาลัย ถือเป็นการบุกเบิกการพัฒนาบุคลากรในสาขาวิชาชีพ ที่มีการขยายตัวจากระบบคมนาคมยุคใหม่ ตอบโจทย์ทิศทางการขยายตัวของเศรษฐกิจไปสู่อนาคต ผ่านความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสถาบันระบบรางจากประเทศจีน ในการพัฒนาสร้างการศึกษาแบบทวิภาคี และทวิวุฒิเชื่อมกับภาคอุตสาหกรรม สร้างการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ส่งต่อเข้าสู่ระบบงานทันทีหลังสำเร็จการศึกษา การผลิตบุคลากรของศูนย์ N-Rail พัฒนาทั้งกลุ่มช่างเทคนิค และต่อยอดสู่ระบบขนส่งอัจฉริยะ เป็นกำลังคนยุคใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมระบบราง และมีการยกระดับด้านภาษา และการสื่อสารคู่ไปด้วย จนได้รับการยอมรับจากสถาบันที่ร่วมผลิตบุคลากรที่จีน และภาคอุตสาหกรรมระบบราง จากผลงานความก้าวหน้าแบบต่อเนื่อง ทั้งในระดับประเทศ และความร่วมมือกับต่างประเทศ ในการสร้างบุคลากรคุณภาพสูง สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่องเชิดชูให้ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เป็นสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอแสดงความยินดีกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีครับ โอกาสนี้ครับผมขออนุญาตใคร่เรียนเชิญท่านประธานครับเป็นผู้มอบเกียรติบัตรครับ และขออนุญาตเรียนเชิญวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีครับเป็นผู้รับมอบเกียรติบัตรบนเวทีครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ครับกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีครับและก็ขอแสดงความยินดีกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีครับ ต่อไปครับสถาบันที่สามครับสถาบันและหน่วยงานที่ได้รับมอบเกียรติบัตรเชิดชูสถาบันและหน่วยงานดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษาในเขต อี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันที่สาม ได้แก่
รางวัลเชิดชูสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านอากาศยาน หรือศูนย์ EEC Aviation Center ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันการบิน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิพนธ์ทางทอง ประธานหลักสูตร วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยาน และผู้อำนวยการศูนย์ ศูนย์แห่งนี้เกิดจากความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมการบิน อาทิ สายการบินไลออนแอร์ ภายใต้การสนับสนุนของ อี อี ซี เพื่อยกระดับความเชี่ยวชาญด้านอากาศยาน และโลจิสติกส์ทางอากาศ มุ่งพัฒนาบุคลากร รองรับอุตสาหกรรมอากาศยานแบบครบวงจร ซึ่งเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ ด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับภาคเอกชนทำให้สามารถเติบโตอย่างรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุนทั้งเครื่องมือ เทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญจากอุตสาหกรรม รวมถึงการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งจากมหาวิทยาลัยต้นสังกัด การจัดการศึกษาภายใต้ อี อี ซี Model มุ่งเน้นวิศวกรรมการบิน การซ่อมบำรุง และสาขาสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ทางอากาศ โดยที่ผ่านมาได้ผลิตกำลังคน Type A และ Type B รวมกว่า สองพัน คน และขยายความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมการบินมากกว่า สิบ บริษัททั้งสายการบิน และผู้ผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน ศูนย์มีจุดเด่นสำคัญในการพัฒนาบุคลากรกลุ่ม วิศวกรรมช่างอากาศยาน ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานการบินพลเรือน และอยู่ระหว่างขอการรับรองมาตรฐาน อี เอส เอ ในระดับสากล และยังได้ยกระดับเป็นสนามสอบมาตรฐานช่างอากาศยานระดับอาเซียน ช่วยลดค่าใช้จ่ายของกำลังคน ในการเดินทางไปสอบยังต่างประเทศ นอกจากที่จะพัฒนาหลักสูตรให้สอดรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ยังมีผลงานวิจัยด้าน วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยาน ที่สามารถคว้ารางวัลระดับโลกจากกรุงเจนีวาอีกด้วย ทั้งหมดช่วยยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมการบินของไทย สู่สากลอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยบทบาทและผลงานที่โดดเด่นตามที่กล่าวมา สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่องเชิดชูให้ ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านอากาศยาน EEC Aviation Center เป็นสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา EEC MDD Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับขอแสดงความยินดีกับศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านอากาศยานครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับผมโอกาสนี้ครับผมใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านดรจุฬาสุขมานพครับเป็นผู้มอบเกียรติบัตรครับและขออนุญาตกราบเรียนเชิญศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านอากาศยานครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรับมอบเกียรติบัตรครับ ครับและขออนุญาตกราบเรียนเชิญสถาบันทั้งสองสถาบันนะครับศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์มทรตะวันออกครับและก็วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีบันทึกภาพร่วมกันบนเวทีครับและโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดรนิชากรทองเปลวครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนากำลังคนครับบันทึกภาพร่วมกันครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านดรจุฬาสุขมานพครับประธานในพิธีผู้มอบเกียรติบัตรครับและก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับ เกียรติบัตรทั้งสามสถาบันนะครับศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านแมคคาทรอนิกส์นะครับมทรตะวันออกวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีและศูนย์ความเชี่ยวชาญด้าน อากาศยานนะครับมทรธัญบุรี นะครับในโอกาสถัดไปครับ ร่วมแสดงความยินดีกับสถาบันและหน่วยงานดาวรุ่ง ที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นเลิศเฉพาะด้าน และเป็นกลไกสำคัญ ของ อี อี ซี ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลเชิดชูบุคคลและหน่วยงานดาวรุ่ง Rising Star EEC MDD สองพันยี่สิบห้า โดยสถาบันและหน่วยงานที่ได้รับมอบรางวัลมีจำนวนหนึ่งสถาบัน นะครับในโอกาสนี้ครับผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดรจุฬาสุขมานพครับประธานในพิธีเป็นผู้มอบรางวัลครับ และหน่วยงานที่ได้รับรางวัล ดาวรุ่ง Rising Star EEC MED สองพันยี่สิบห้า ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิครับ ครับกับพระคุณท่านประธานในพิธีครับเป็นผู้มอบรางวัลครับและก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิครับที่ได้รับรางวัลเชิดชูสถาบันและหน่วยงานดาวรุ่ง Rising Star EEC MED สองพันยี่สิบห้า ครับ